สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับ โปรแกรมเชิงเส้นนะครับ Linear Programming นะฮะ Linear ก็มาจากคำว่า line นะครับ ก็ โปรแกรมก็คือกำหนดการ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือกำหนดการ ล่วงหน้าอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า linear programming เนี่ยนะครับ ก็จะแปลว่ากำหนดการเชิงเส้นก็ได้ หรือโปรแกรมเชิงเส้นก็ได้นะครับ โดยที่หัวข้อในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีเนื้อหา ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นคณิตศาสตร์จะค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อาจารย์จะแบ่งคลิปออกเป็น 3 คลิปด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะมันไม่ให้มันมากเกินไป แต่ตอนแรกนี่เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบแนวคิดของเรื่องนี้ก่อน นะครับ มันเริ่มต้นจากว่ามันมีปัญหาที่ต้องตัดสินใจ ในการผลิตในการขายในการบริโภคบางอย่างเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเป้าหมายอยู่ว่า อาจจะ แก้ปัญหาเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดอะทีเนี้ยคำว่าประโยชน์สูงสุดมันอาจจะ ได้มากที่สุด ก็ได้ หรือถ้าเสียก็คือเสียให้น้อยที่สุดก็ได้ นี่คือความหมายของคำว่า ประโยชน์สูงสุดครับ ทีนี้พอเราศึกษาปัญหาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาสร้างตัวแบบในการแก้ปัญหา นะครับ สร้างตัวแบบขึ้นมา ซึ่งในตัวแบบเนี่ยก็จะมีเรื่องของสมการ เป็นสมการเป้าหมาย สมการเงื่อนไข แล้วก็มีข้อกำหนดบางประการ ครับ เมื่อได้ตัวแบบมาแล้วเนี่ยนะครับ จริงๆมันก็แก้ปัญหาได้หลายวิธีนะครับ จะใช้ การแก้สมการก็ได้ การใช้ โปรแกรมสำเร็จรูปก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ในครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการเขียนกราฟกัน ใช้กราฟในการแก้ปัญหานะครับ โดยที่สิ่งที่เราจะมาเขียนกราฟนี่คือเอาสมการเงื่อนไขมาเขียนกราฟนะครับ ซึ่งพอเราเขียนกราฟเสร็จเนี่ยนะครับ ของสมการเงื่อนไขเนี่ย จากสมการเนี่ยนะครับ เราก็สามารถหาจุดตัดแกนแล้วก็ลากเส้น แสดงสมการเงื่อนไขได้ นะครับ จากนั้นก็เป็นการไปดูว่ามันมีจุดตัดจุดยอดพื้นที่ร่วมกันอยู่อย่างไรบ้าง นะครับ หาจุดยอดของพื้นที่มา แล้วก็ไปทำการทดสอบจุดเหล่านั้นนะครับ จุดยอดเหล่านั้นเพื่อที่จะ ทดสอบนี่ไปทดสอบในสมการเป้าหมายข้างบนแหละนะครับ เราก็จะดูว่าจุดไหนเป็นจุดที่ดีที่สุด ก็จะตัดสินใจในการบริโภคในการผลิต ในการขายณจุดนั้น อันนี้คือกรอบแนวคิดของเรื่องนี้นะครับ เพราะเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวจะแบ่งเป็น3ส่วนนะฮะส่วนแรกก็จะอธิบาย ในภาพรวมทั้งหมดนี่ก่อน นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ปัญหาจนกระทั่งสร้างแบบจำลองแล้วก็หาจุดยอดหาพื้นที่หาจุดยอดแล้วก็ไปตัดสินใจนั่นคือส่วนแรกนะครับเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ จากนั้นส่วนที่2เนี่ยนะครับ ก็จะลองทำ นะฮะไปประยุกต์ใช้กับในกรณีเป้าหมายสูงสุด นะครับ แล้วก็ในคลิปที่3ก็จะไปลองใช้กับ เป้าหมายต่ำสุด นะครับ ก็ได้แยกออกเป็น3คลิปด้วยกันนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่ามันเนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะฮะเข้ามาในส่วนแรกก่อนนะครับ ก็จะมีลำดับขั้นตอนอย่างที่พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่7ขั้นตอนด้วยกัน โอเค เราไปกันทีละขั้นตอนนะครับ ในเรื่องของการสร้างแบบจำลอง สิ่งแรกที่เราต้องรู้จักก่อนนะครับหนึ่งก็คือเราต้องรู้ว่าเรากำลังตัดสินใจเรื่องอะไร นะครับ นั่นคือหมายถึงว่าต้องระบุตัวแปรให้ได้ก่อนว่า การตัดสินใจครั้งนี้ตัวแปรที่เป็นเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไร นะครับ ซึ่งคงจะครั้งนี้คงแทนเป็น x 1 x 2 x 3 x อะไรไปแบบนี้นะครับ ใช้แค่2ตัวแปรนะครับ จากนั้นไปดูสมการเป้าหมายนะครับ ว่าเป้าหมายเนี่ย นะฮะ มันเป็นยังไงนะครับ เป็นเป้าหมายสูงสุด หรือเป็นเป้าหมายต่ำสุด เป็นไปได้2ทาง นะฮะ แล้วจากโจทย์จากปัญหาเช่นเดียวกัน เราไปดูว่าเรามีข้อจำกัด หรือเรามีเงื่อนไขอะไรบ้าง โดยส่วนมากก็เป็นเรื่องของทรัพยากรนั่นแหละนะครับ ว่าทรัพยากรมีจำกัด หรือ กำหนดไว้ว่าต้องมีเกณฑ์ ต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ นี่ถือเป็นเงื่อนไข และสุดท้ายก็จะมีข้อกำหนดอย่างนึงครับว่า ไอ้ตัวแปรต่างๆเนี่ยต้องมีค่ามากกว่า0นะ มันจะน้อยกว่า0ไม่ได้นะครับ เท่ากับ0ได้นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ0นะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงครับพอดีมันมีโปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในโปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ยนะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็อาจจะใช้ประกอบบ้างนิดหน่อยเนี่ยนะครับ มันก็จำเป็นที่จะต้องคือมันต่อให้มันเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป แต่เราก็ต้องวิเคราะห์โจทย์เข้าใจปัญหาโจทย์ก่อน มันถึงจะ เอาข้อมูลต่างๆ มาบรรจุลงในโปรแกรม มาป้อนเข้าสู่โปรแกรมได้นะครับ เนี่ยหน้าตาเวลาจะป้อนเนี่ยที่จริงโปรแกรมในเรื่องของ การวิเคราะห์เชิงปริมาณเนี่ยนะครับ มันก็จะมีโมเดลหลายโมเดลแหละเขาก็จะมีโปรแกรมที่จะมาช่วยทำตรงนี้อยู่ นะครับ อย่าง Linear Programming ก็เป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่ง หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้สังเกตไหมครับ มันก็จะต้องมีสมการเป้าหมาย อย่างเช่นเป็น maximize เนี่ยนะครับ ก็จะมีเป้าหมายว่าเป็นอย่างไร นี่เป็นตัวแปรเป็น x 1 x 2เป้าหมายคืออะไร เงื่อนไข constraint เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้าง ที่เป็นข้อจำกัด ก็ขอบเขตอะไรของมันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบของโปรแกรมจริงๆก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราต้องบรรจุ เราวิเคราะห์โจทย์ วิเคราะห์ปัญหามาก่อนครับ แล้วก็มาป้อนให้เขา นะจากนั้นก็กดตรงโซนนี่ทีเดียวเลยนะครับ มันก็คิดให้เราจบเรียบร้อยเลย นะครับ ง่ายฮะแต่ว่าวันนี้คงต้องมาดูเบื้องหลังแหละว่าเขาคิดกันยังไง นะครับ เราต้องมาคิดโดยมือ นะ เอาละจากตารางที่เราเห็นหน้าตาคุ้นๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็สมมุติว่าโจทย์อันหนึ่งเนี่ย เราต้องการที่จะหาตัว x 1 x 2ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุด นะครับ หน้าตาประมาณนี้ก่อนนะยังไม่ต้องทำความเข้าใจครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปดูตอนโจทย์ก็แล้วกันแต่สิ่งที่อยากให้เราเห็นตรงนี้หนึ่งก็คือให้เราเห็นว่ามันมีสมการเป้าหมายอยู่นะ จากตารางสรุปตรงนี้นะครับหนึ่งมันมีสมการเป้าหมายสองมันมีสมการเงื่อนไขมันมีทั้งหมด2สมการนะครับ มี2สมการ นะฮะในกรณีนี้นะอาจารย์ยกตัวอย่าง2สมการ สมการเงื่อนไข นะครับเป้าหมายก็คือ 3,000 x 1 บวก 4,000 x 2นะครับสมการเงื่อนไขก็คือ 3x 1 บวก 3x 2น้อยกว่าหรือเท่ากับ 18 เงื่อนไขที่2ครับ x 1 บวก x บวก 2 x 2เนี่ย ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10อ่ะยกตัวอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะได้บรรยายพวกนี้ได้นะครับยังไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ก่อนเพราะอาจารย์ยังไม่ได้สอนเราวิเคราะห์โจทย์นะครับแต่นี่มากระสอนกระบวนการ ในการแก้ปัญหาก่อน นะครับ นี่คือ3สมการ นะเป้าหมาย1เงื่อนไข2แต่เงื่อนไขอาจจะมีมากกว่านี้นะครับเป้าหมายนี่ยังไงมี1แต่เงื่อนไขอาจจะ2 3 4ได้นะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วไปทำไงต่อครับ ขั้นตอนมันคือพอเราได้ตารางสรุปเนี่ยนะเราต้องไปสร้างสมการซึ่งตอนนี้สร้างเป็นสมการขึ้นมาแล้วได้2ขั้นตอนแล้ว หลังจาก2ขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะไปสู่เรื่องของการเขียนกราฟครับ ทีนี้จะเขียนกราฟได้เนี่ยนะครับมันจำเป็นต้องรู้ จุดนะครับบนกราฟนะฮะจุดบนกราฟนี่บนจุดในกราฟแบบนี้นะครับมันจะมีจุดอยู่เต็มไปหมดเลยแหละครับมีจำนวนนับไม่ถ้วนอ่ะแต่แต่ละจุดมันจะมีชื่อเรียกไม่ซ้ำกันเลยครับ วิธีการเรียกก็จะเรียกจุด x 1 x 2อย่างเช่น 0 0 อย่างเงี้ยก็คือ x 1เป็น0 x 2เป็น0อย่างเงี้ยนะครับจุดเนี้ยเป็นจุด origin หรือจุดกำเนิด 0 0 นะครับไปทางขวาเนี่ยนะครับ ถ้าไปทางขวาเนี่ยนะฮะ ค่า x ก็จะเพิ่มขึ้นจาก0ก็เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเรื่อยๆนะครับ x 1เพิ่มขึ้นถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับ x 2นะครับ0 1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนค่าแถวกลางๆนี่ก็อาจจะเป็น x 1เป็น1 x 2เป็น 10 อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นจุด1 10อะไรก็สุดแล้วแต่ที่จะเป็น พิกัดมันจะอยู่บริเวณไหนนะครับเวลาเรียกให้เรียก x 1 x 2นะครับภายในวงเล็บนะ โอเคทีนี้ครับ <coughs> จะเขียนกราฟได้เนี่ยนะครับเราต้องรู้จุด2จุด ต้องรู้จุด2จุด จุด2จุดที่หาได้ง่ายที่สุดก็คือจุดตัดแกน โดยที่ จุดตัดแกน x 1เนี่ยนะครับจะสังเกตว่า x 2มันจะเท่ากับ0นะครับอันนี้คืออาจารย์ยกตัวอย่างจุดตรงนี้เพื่อให้เราหาจุดตัดแกนหาจุดได้ง่ายนะครับจุดตัดแกน x 2เนี่ยนะครับจุดที่มันตัดกับแกน x 2เนี่ยจุดตรงเนี้ย สังเกตว่าค่า x 1จะเท่ากับ0ใช่ไหมครับเพราะ x 1มันเริ่มจาก0มาฝั่งนี้ถึงจะเป็นบวกเพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยบริเวณเนี้ยทั้งหมดเนี่ย x 1เป็น0บริเวณนี้ทั้งหมด x 2เป็น0นะครับบริเวณนี้นะบริเวณไปทางเนี้ย x 2จะเป็น0เมื่อเราได้จุดตัดแกนนะครับได้จุดมา2จุดเมื่อไหร่ ไม่จำเป็นต้องเป็นจุดตัดแกนก็ได้นะได้จุดมา2จุดเมื่อไหร่เนี่ยถ้าลากเส้นเชื่อมจุดเข้าไปด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นเส้นตรงเพราะนิยามของเส้นตรงคือเส้นที่สั้นที่สุดระหว่างจุด2จุด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลากเส้นเชื่อมแบบนี้ มันก็จะได้เส้นตรงขึ้นมา นี่แหละครับที่เราเรียกว่ากำหนดการเชิงเส้นเพราะเหตุนี้แหละนะครับเพราะมันมีเส้นตรงอยู่ นะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับ จากสมการ ให้ไปหาจุดตัดแกน นะฮะหาจุดตัดแกนโดยการแทนค่า x 1เท่ากับ0 x 2เท่ากับ0นี่แหละเดี๋ยวมันก็จะได้จุดตัดแกนจากนั้นได้จุด2จุดมาลากเส้นก็จะได้กราฟของสมการแต่ละเส้น ยกตัวอย่างครับ <coughs> ไม่ใช่ยกตัวอย่างอะไรเอาจากของโจทย์เมื่อกี้ สมมุติว่า สมการของเราคือ 3x 1บวก 3x 2ครับตัวดีตรงนี้เป็น 3x 2ได้เท่ากับ18นะครับ 3x 1บวก 3x 2เท่ากับ18เพราะฉะนั้นเวลาเราหาจุดตัดแกนครับ อันดับแรกเราหาจุดตัดแกน x 1เนี่ยจุดตัดแกน x 1ก็คือแถวๆนี้นะครับ ในเมื่อแถวๆนี้จุดตัดแกน x 1นั้น x 2มันจะเป็น0ครับเราก็แทนค่าเลยอะ แทนค่า x 2เนี่ย นะฮะตรงนี้เป็น x 2นะให้เป็น0แทนค่า x 2เป็น0เมื่อเราแทนค่า x 2เป็น0แล้วเนี่ยนะครับ ก็หาค่า x 1ฮะ 3x 1พจน์นี้ทั้งพจน์มันก็จะหายไป นะครับ ก็จะหายไปก็ไม่มีตรงนี้ไม่มีมันก็จะเหลือแค่ 3x 1เท่ากับ18นะครับ แล้ว 3x 1เท่ากับ18ครับ ลองมาดูครับ x 1มันก็จะเท่ากับ6ก็คือเอา3ไปหารฝั่งนู้นหรือ3หารตลอดนั่นแหละนะครับได้ x 1เท่ากับ6ดังนั้นเราได้จุดตัดแกนมาจุดหนึ่งแล้วนะครับก็คือจุดที่ x 1เป็น6 x 2เป็น0นะครับจุด60นึกดูในใจใช่ไหมว่าจุด60มันจะอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวเราต้องไปพลอตลงในกราฟนะฮะ ต่อไปครับ หาจุดตัดแกน x 2บ้าง จุดตัดแกน x 2ก็คือแกนนี้นะครับ จุดตัดแกน x 2เนี่ยพบว่า x 1มันเป็น0นะ แกน x 2 x 1เป็น0ดังนั้นเราก็แทนลงในสมการเช่นเดิมนะครับ3คูณกับ0นะ เพราะว่าเราแทน x 1เป็น0ใช่ไหมครับ มันก็เหลือ 3 x 2เท่ากับ18ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ไม่ยากก็ x 2ตัวเดียวเท่ากับเท่าไหร่ฮะเท่ากับ6เพราะจุดตัดแกน x 2เนี่ยคือจุด06สมการหนึ่งเราสามารถแปลงออกเป็นจุดได้2จุด เมื่อเราพลอตจุดลงบนกราฟครับ พลอตจุด2จุดลงบนกราฟนะฮะจุด60อยู่นี่ครับ6 x เป็น x 1เป็น6 x 2เป็น0ส่วนจุดนี้คือจุด06นะครับ x 1เป็น0นะฮะอยู่บนแกนนี้ x 1เป็น0 x 2เป็น6ได้จุด2จุดครับลากเส้นนะ ลากเส้นเชื่อมจุด2จุดเราก็จะได้เส้นตรงของสมการ 3x 1บวก 3x 2เท่ากับ18มา เดี๋ยวเนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้ว1เส้น นะฮะต่อไปเรามาดูเส้นนี้ครับเส้นสีแดงเนาะ x 1บวก x 2โทษที x 1บวก2 x 2เท่ากับ10นะครับ x 1บวก2 x 2เท่ากับ10นะ หาจุดตัดแกนเหมือนเดิมครับโดยจุดตัดแกน x 1 x 2จะเท่ากับ0ก็หมายถึงว่าเราแทน x 2เท่ากับ0นะครับ แทน x 2เท่ากับ0ไปเพราะฉะนั้น x 1บวก0ก็จะเท่ากับ10 x 1เลยเท่ากับ10ได้แล้วครับจุดตัดแกนแรกครับ x 1เป็น10 x 2เป็น0ครับ ต่อไปหาจุดตัดแกนอีกอันนึงครับจุดตัดแกน x 2นะ จุดตัดแกน x 2นั้น x 1มันเท่ากับ0ครับก็เอานำ x 1เท่ากับ0ไปแทนในสมการเช่นเดิม นะครับเพราะฉะนั้นพจน์แรกก็จะกลายเป็น0ไปเลย นะครับจะกลายเป็น0ก็เหลือ 2 x 2เท่ากับ10นะครับ x 2ตัวเดียวก็เท่ากับ5ดังนั้นเราก็ได้มาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับจุด0 5ข้างหน้าเป็น x 1นะฮะข้างหลังเป็น x 2ใช่ไหมครับ x 1เป็น0 x 2เป็น5แทนค่าครับ10 0อยู่ตรงไหนครับนี่ฮะ x 1เป็น10 x 2เป็น0นะครับ0 5ล่ะครับ x 1เป็น0 x 2เป็น5ครับ อยู่นี่ครับ x 2เป็น5ได้แล้วครับ ได้จุดมา2จุดครับลากเส้นเลยฮะ ก็จะได้เส้นตรงมาอีกเส้นหนึ่ง นะฮะจากสมการที่2สมการเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ เมื่อได้สมการมาเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ผ่านแล้วเนาะเขียนกราฟได้แล้วครับขั้นตอนต่อไปครับเป็นการหาพื้นที่ร่วมฮะ หาพื้นที่ร่วมของเส้นสีเขียวกับเส้นสีแดงนี่แหละ นะครับคำว่าพื้นที่ร่วมให้สังเกตจากตรงนี้นะครับ ให้สังเกตจากเครื่องหมาย ในอสมการนะที่จริงต้องเรียกอสมการด้วยซ้ำไปมันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ ความหมายของมันก็คือ คุณต่ำกว่าหรือน้อยกว่าลงมาได้แต่ห้ามขึ้นไปข้างบนเท่ากับได้นะครับอยู่บนเส้นได้อยู่บนเส้นสีแดงอยู่บนเส้นสีเขียวได้แต่ว่า มันต้องน้อยกว่าเพราะฉะนั้นจากเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับเนี่ยมันทำให้กำหนดเป็นพื้นที่ในกรอบที่อยู่ทางด้านซ้ายมือหรือด้านล่างลงมาได้อย่างเช่น เส้นสีเขียวเนี่ยนะครับเมื่อกี้เป็นเส้นตรงใช่ไหมพอใส่หัวลูกศรเข้าไปแบบเนี้ยเอ้ยฉันเอาพื้นที่ใต้สีเขียวลงมานะ แต่ต้องอยู่บนแกนนี้นะครับเพราะว่าโดยเราจะไม่ เอาพื้นที่นอกจากไอ้กราฟตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้เส้นสีเขียวก็จะเป็นพื้นที่บริเวณนี้ นะครับอยู่ใต้เส้นสีเขียวครับแต่อยู่บนแกนทั้งสองนะฮะ ในขณะที่เส้นสีแดงครับเช่นเดียวกันครับมันมีเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับอยู่ตรงนี้ นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับเพราะฉะนั้นเกินไปข้างบนไม่ได้นะต้องลงมาข้างล่าง นะครับ ต้องลงมาข้างล่างแบบนี้ แต่โจทย์มันที่ต้องการที่จะทำตรงนี้คือหาพื้นที่ร่วมของทั้งสองคนเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่า อย่างเช่นพื้นที่บริเวณตรงนี้ครับ มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ใต้เส้นสีเขียวแต่ไม่ได้อยู่ใต้เส้นสีแดง พื้นที่บริเวณนี้ครับอยู่ใต้เส้นสีแดงแต่ไม่ได้อยู่ใต้เส้นสีเขียวเพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้ฮะ มันต้องอยู่ใต้เส้นทั้งสองเส้นซึ่งก็จะมีพื้นที่อยู่แค่นี้ นะครับอย่างนี้เราเรียกเขาว่าพื้นที่ร่วมอะก็คือพื้นที่ร่วมของเส้นทั้งสองเส้นนั่นเอง นะฮะพื้นที่ร่วม นะครับเอาละครับเราได้พื้นที่ร่วมเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> นะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราหาจุดยอดครับ สังเกตจุดยอดอย่างนี้ครับคำว่าจุดยอดคือจุดมุมต่างๆของพื้นที่รูปนี้มีจุดมุมทั้งหมด4มุมด้วยกันแต่ไอ้มุม00เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ครับเพราะ00เท่ากับไม่ผลิตหรือไม่ทำอะไรเลยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นมีมุมที่น่าสนใจอยู่คือมุม A B C ตรงเนี้ย นะครับ3มุมบนเนี่ยจาก4มุมสนใจอยู่แค่3มุมเพราะเราไปดูครับว่าแต่ละมุมเนี่ย มันคือจุดอะไรบ้าง มุมนี้คือจุด05ใช่ไหมครับเมื่อกี้เราเพิ่งเขียนกราฟกันมา จุดแรกนะครับเป็นจุด A นะจุด B อยู่ตรงนี้ครับเป็นจุด60นะครับส่วนจุด C อยู่ตรงนี้ครับ แต่ไม่รู้อะไรแต่ไม่รู้ว่าจุดอะไรคือถ้าดูด้วยสายตามันก็น่าจะเป็นจุด2 5ไม่ใช่สิ2 4ประมาณนี้ประมาณ2 4อ่ะนี่คือถ้ากราฟแม่นๆก็ดูจากตรงนี้ได้เลยคือถ้าเส้นพวกนี้ชัวร์เนี่ยนะครับเส้นนี้ก็ชัวร์แหละที่จริงรอบนี้ก็2 4นั่นแหละเส้นนี้ก็ชัวร์แหละแต่ถ้าว่าตอนที่เราสอบจริงเราไม่ได้ตีเส้นเราไม่มีสเกลละเอียดขนาดนี้เนี่ยนะครับมันก็ต้องมาหาจุด C ครับว่าจุดตรงนี้คืออะไร ทีนี้เราก็ต้องรู้ครับว่า จุด C เนี่ย มันเกิดจากอะไรครับ จุด C มันเกิดจากเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับสมการแรกเนี่ยนะครับตัดกับเส้นสีแดงสมการที่2เนี่ยนะครับสมการมันตัดกันครับเพราะฉะนั้นถ้ามันสมการตรงนี้มันตัดกันแสดงว่า x 1กับ x 1ทั้ง2ตัวเนี่ยเท่ากัน นะครับ x 2นี่ก็เท่ากันตรงนี้เป็น x 2นะครับโทษทีลืมแก้เลย นะฮะ ดังนั้นยกสมการ2สมการนี้ไปครับ อันนี้จุดยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองหาจุดตัดตรงนี้นะครับ 3x 1กับ 3x 2เท่ากับ18อีกอันหนึ่ง 1x 1บวก 2x 2เท่ากับ10เอาละอันแรกให้เป็นสมการที่1อัน2ให้เป็นสมการที่2นะครับ ทีนี้เราจะแก้สมการนะหลักการวิธีการแก้สมการก็คือพยายามทำให้ตัวแปร สมการตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งหายไป วิธีการที่จะทำให้มันหายก็คือทำให้สัมประสิทธิ์มันเท่ากัน แล้วก็จับลบเลยครับอย่างเช่นในกรณีนี้มัน 3x 1นะครับไอ้ข้างล่างนี่มัน 1x 1อยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะใช้วิธีว่าไอ้สมการที่2เนี่ยอาจารย์คูณ3เข้าไป ซึ่งพอคูณเข้าไปเนี่ยมันจะคูณ x 1ตัวเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะมันมีพวกอยู่ตั้ง 3-4 ตัว3พจน์เพราะฉะนั้นมันต้องคูณ 3x 1ไปคูณกับ 2x 2คูณกับ10นะครับมันก็จะกลายเป็น 3x 1บวก 6x 2ใช่ไหมครับเอา3ไปคูณนะตัวสัมประสิทธิ์แล้วก็จะเท่ากับ30เอาละตอนนี้พอเรามาถึงตรงนี้ครับ x 1ที่เราได้มารอบนี้มีสัมประสิทธิ์เป็น3เหมือนกับตัวข้างบนแล้วครับ เมื่อมันเท่ากันแบบนี้แล้วครับก็จับเลยครับ <coughs> เอาสมการที่3ที่เราเพิ่งหามาได้เนี่ยไปลบกับสมการที่1นะครับ ตรงนี้เป็น x 2นะครับไปลบกับสมการที่1ครับจับมันลบกันเลยครับ วิธีการลบก็คือตั้งหลัก ตัวแปรให้ตรงกันก่อน ค่าคงที่ก็ตั้งให้ตรงกันแบบนี้นะครับแล้วเอาสัมประสิทธิ์มาลบกัน 3x 1กับ 3x 1นะฮะดึง x 1ลงมาแล้วเอา3ลบกับ3ปรากฏว่า3ลบ3เป็น0นะครับเราไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะที่จริงก็เป็น0ส่วน 6x 2ลบกับ 3x 2เนี่ยนะครับ ก็ดึง x 2ลงมา ดึง x 2ลงมาแล้วเอา6ลบกับ3นะครับพอ6ลบกับ3ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเหลือแค่3ใช่ไหม6ลบ3เหลือ 3x 2 30ลบ18ครับ 30ลบ18ก็ได้12นะฮะโอเคครับพจน์แรกไม่มีมันก็จะเหลือแค่ 3x 2เท่ากับ12ซึ่ง x 2ตัวเดียวเท่ากับ4เอาละครับเราได้มาแล้ว1ตัวนะครับ จากการแก้สมการ ได้มาแล้ว1ตัวต่อไปนะครับเราก็เอา x 2เนี่ยไปแทนใน1 2 3ได้หมดแหละตัวไหนก็ได้ที่มันง่ายๆนะครับซึ่งในที่นี้อาจารย์ว่าตัวที่ง่ายที่สุดก็คือ2นั่นแหละเพราะสัมประสิทธิ์มันน้อยก็เลยนำ x 2เนี่ยนะครับที่ได้เนี่ยนะครับ ไปแทนลงในสมการที่2ครับ พอแทนลงในสมการที่2นะ x 2มันเท่ากับ4นะ x 1 x 1เหมือนเดิม2 x 2ก็เป็น2 x 2เป็น4ใช่ไหมครับก็2คูณ4แล้วก็เท่ากับ10นะครับ ซึ่ง2คูณ4ก็8 2คูณ4ก็8ใช่ไหมครับฝั่งนี้เป็นบวกย้ายไปฝั่งนู้นเป็นลบเพราะฉะนั้น x 1ก็จะกลายเป็น2เพราะเราจะได้จุดแล้วครับจุดที่เราจะหาจุดตัดตรงนี้จุด C เมื่อกี้จุด C อ่ะคือจุด2เห็นไหม x 1ขึ้นก่อน คือจุด2และ4นะครับจุด C คือจุด24นะฮะ โอเคครับทีนี้เราก็ได้จุดยอดต่างๆมาครบนะครับทุกจุดยอดนะฮะ ได้ครบทุกจุดยอดแล้วครับต่อไปเป็นการทดสอบดูครับว่าจุดยอดไหนที่มันตอบโจทย์ของเรานะครับโจทย์ของเราคือ max นะครับ เราทดสอบค่ามากที่สุดนะครับรอบนี้ เราก็ลองดูครับเราเอาค่าทั้งหมดของเราที่ได้มาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ไปทดสอบลงในสมการเป้าหมาย ไปที่สมการเป้าหมายครับ นะฮะไปแทนค่าลงในสมการเป้าหมายเราเลยนะครับ1,000 3,000คูณ x 1กับ 4,000คูณ x 2นี่แหละ นะครับเราก็ลองแทนเข้าไปดูครับจุดแรกคือจุด A นะครับจุด A คือ 0 5 นะครับ ก็ x 1เป็น0 x 2เป็น5ก็แทนลงไปเลยครับ x 1เป็น0 x 2เป็น5ครับ ก็0ก็คูณ0ก็เกลี้ยงตรงนี้เกลี้ยงนะครับเพราะว่า0ไปคูณ นะครับ ส่วน 4,000 คูณกับ5 5คูณกับ 4,000 ได้ 20,000 เพราะฉะนั้นถ้าทำการผลิตหรือตัดสินใจณจุดนี้ มาก ค่าที่ได้คือ 20,000 ต่อไปถ้าจุด B นะครับ 60 3,000 คูณกับ 6 นะ x 1ส่วน 4,000 คูณกับ 0 นะ x 2 6 38 ครับได้ 18,000 ต่อไปจุด C ครับ จุด C 2 4 ก็ 3,000 คูณกับ2ฮะได้ 6,000 4,000 คูณกับ4ฮะได้ 12,000 นะครับ4 46 ได้ 16,000นะครับ 16,000 16,000บวกกับไอ้ 6,000 เมื่อกี้ก็ได้ 22,000 ซึ่งจะเห็นว่าตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่มากที่สุดแล้วนะครับ 22,000 เพราะฉะนั้นจุด C คือจุดที่เราต้องตัดสินใจทำการผลิต x 1จำนวน 2 x 2จำนวน 4 อะไรก็ ต้องไปดูโจทย์อีกทีหนึ่งนะว่ายังไง แต่เอาเป็นว่าตรงเนี้ยถ้าทดสอบค่า max หรือค่ามากที่สุดเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็ต้องเลือกค่ามากที่สุดครับ ซึ่งมันคือ 22,000 มากสุด ก็เลือกคำตอบข้อ 4 นี่คือการตัดสินใจของเราครับ ครับ ก็ ลองไปดูทวนอีกครั้งแล้วกันนะครับ อาจารย์อาจจะพูดไวไปนะครับ คลิปแรกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปที่ 2 ครับ ดีครับ